สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอก จะมา สอนการทำมุ้งลวดหน้าต่างบานไม้นะครับแต่ว่าเป็นมุ้งลวดอลูมิเนียม วัสดุอุปกรณ์การเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเราจะเริ่มจากอุปกรณ์ที่ ใช้สำหรับทำมุ้งลวดนะครับนี่คือเส้น เส้นขอบมุ้งลวดนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ตัด สี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็พอมีเส้นแล้วก็มีตรงนี้นะครับลงมาดูตรงนี้นะครับ นี่คือมุมนะครับ มุมไว้สำหรับเข้าเข้าฉากนะครับ มีมุมมียางอัดมุ้งลวดนะครับตามมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ แล้วก็มีบานพับนะครับมีบานพับเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีตัวตัวล็อกนะครับตัวบิดล็อกนะครับแล้วก็มีมือจับนะครับ แล้วก็มีมุ้งลวดนะครับ มีมุ้งลวด แล้วก็มีลูกรีเวทนะครับเราจะใช้ลูกรีเวทยึดนะครับ นี่คือนี่คืออุปกรณ์ที่จะทำ จะทำมุ้งลวดนะครับนี่คืออุปกรณ์นะครับส่วนเราจะมาดูเครื่องมือกันเลยนะครับ เครื่องมือก็จะมีสว่านไฟฟ้านะครับ ใช้ดอก หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งทับแปด หนึ่งหุนนะครับ ดอกที่พอดีกันกับลูกรีเวทนะครับแล้วก็ตัวยิงรีเวทนะครับ แล้วก็มีกรรไกรตัดมุ้งลวดก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวตัวที่กิ้งล่อมันนะครับนี่ แล้วก็มีค้อนมีคีมมีฉากนะครับตัวนี้ใช้ล็อก นะฮะแล้วก็มีไขควงมีคัตเตอร์แค่แค่นี้นะครับมีปากกา แล้วก็นี่คือเครื่องมือเราทำแบบบ้านๆนะครับเราทำ มุ้งลวดแบบบ้านๆนะต่อไปจะเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนะครับ ตัดขอบสี่สิบห้านะครับ อืม เอาแล้วเอาแคมตัวนี้มายึดนะครับ วัดไปนะครับ เออเห็นแต่มือก็ดีขึ้นละ วิดีโอเนาะ นี่นะครับเราวัดมานะครับ วัดมาแล้วเราถอยสามมิลนะครับ ดูขนาดนะครับแล้วก็ขีดนะครับ เก้าสิบแปดนะครับ นี่ แล้วก็ตัดสี่สิบห้าองศานะครับท่านผู้ชมครับ อืม แล้วก็ตัดสี่สิบห้าองศานะครับ พอจะสาธิตไปเรื่อยๆ นี่ ตัดตัวยาวก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดสาธิตไปซื้อ นี่นะครับวัดให้เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวยาวตัวยาวนะครับด้านตั้งนะครับ ด้านตั้งสอง สองด้านนะครับ นี่ ร่องตัวนี้ไว้มุ้งลวดใส่นะครับ ด้านนอกนี่ก็คือปิดอันนี้คือด้านด้านในด้านนอกนะครับแต่ว่านี่คือ นี่คือด้านด้านข้างด้านสูงนะครับนี่บานหน้าต่าง ขนาดหกสิบคูณหนึ่งเมตรนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ด้านยาวผมตัดแล้วด้านผมกำลังจะตัดด้านขวางนะครับ ตัดสี่สิบห้าองศานะครับ นี่ครับได้ตัวสั้นแล้วนะครับ นี่คือตัวสั้นนะครับ ตัวยาวนะครับ เราจะมาวางกันเลยนะครับ นะครับ ให้วางด้านในขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ วางด้านในขึ้นมานะครับ นี่คือด้านนี้นะครับ แล้วเราก็เอามุม มุมตัวนี้นะครับ มาใส่นะครับ นี่ใส่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ใส่มุม นี่ นี่ เราใส่มุมนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ นี่คือมุมนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดบานหนึ่งเราจะใช้สี่ตัวนะครับ บานหนึ่ง นี่นะครับ ใช้สี่มุมนะครับผม อืม อย่างนี้นะครับ สุบเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ สุบเข้าไปอย่างนี้นะครับ สุบเข้าไปอย่างนี้ฮะ นี่ นี่คือ เราสูบเสร็จนะครับ ต่อไปเราจะใช้ ลูกรีเวทยึดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขั้นกลางนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะตัดขั้นกลางมาใส่ เราแบ่งครึ่งเสร็จแล้วก็ใส่คาดกลาง นี่ เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็จะเอามุ้งใส่เลยนะครับ อืมเอาตัดก่อน ต่อไปเราก็จะเอามุ้งใส่ ใส่มุมมุมก่อนนะครับ นี่ครับนี่คืออุปกรณ์นะครับ ถ่ายถ่ายมุ้งไป นี่นะครับก็กดลงอย่างนี้นะครับ ก็กดลงแล้วก็เอายางมาตีใส่นะครับ ยางก็วัดตามความยาวนะครับ อ้าวเริ่มเลยนะครับ เราจะหัน หันด้านสีขาวขึ้นนะครับ ด้านหันสีขาวขึ้นแล้วก็ตอกลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ทำ ต่อไปนะครับ นี่ครับ เราก็ ตีมาเลยครับ อันนี้จังหวะผมเองนะครับ แล้วเราก็ตัดยางนะครับ ระวังกรรไกรตกตัดตีนนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปให้เราทำด้านตรงกันข้ามก่อนนะครับ ด้านตรงข้ามนะครับ เวฟ นี่นะครับ ทำด้านโน้นแล้วเราก็มาทำ ด้านตรงข้ามก่อนนะครับ นี่ครับทำด้านตรงข้ามนะครับ เวลาตัดให้เผื่อนิดเดียวนะครับ นี่คือวิธีการตัดเผื่อนะครับ ให้ตัดเลยเลยร่องมาตรงนี้นะครับ นี่ เผื่อให้ มุ้งเราอยู่ในร่องนะครับ เผื่อเข้าไปในร่องนะครับ ใจเย็นนะครับ นี่คือทำแบบบ้านๆนะครับ ช่างเขาทำยังไงก็ช่างเขานะครับ แต่ว่าเราทำใช้เองนะครับทำแบบบ้านๆของเรานะครับ ทำจากอุปกรณ์ที่หาได้ใกล้มือนะครับผม นี่ เราทำตรงข้ามก่อนด้านนั้นเราค่อยทำทีหลังนะครับ นี่ทำเหมือนเดิมครับผม อย่าลืมตัดมุมด้วยนะครับ ตัดมุมด้วยแล้วก็ เอา ตัวกิ้งมากิ้งด้วยนะครับไหนล่ะตัวกิ้งค่อยหลงทิ้งไว้ใจละ นี่ นี่ตัวนี้นะครับ มากิ้งนะครับ อืม นี่นะครับ อืม ต้องด้านด้านนี้ก็ต้องเผื่อให้ ให้มันรีดได้นะครับ ด้านนี้ อืม อืม ค่อยๆ ทำมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นกันนะเราก็ต้องตีตัวนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมเอาด้านขาวขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ เส้นที่มันเกินมาแล้วก็หมุนๆอย่างนี้มันก็หลุดออกแล้วนะครับ แล้วค่อยเก็บทีหลังก็ได้นะครับ ตรงนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็ตัด นี่ตรงนี้ครับมาถ่ายตรงนี้นี่ครับ นี่วัดดูแล้วก็ ทำเหมือนเดิมครับผม อืม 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 ต่อไปก็จะมาทำมุมด้านนี้นะครับ เอาด้านขาวขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับคือ การตัดนะครับ ต่อไปก็ทำอีกมุมหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายไหมครับท่านผู้ชมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเราก็จะเจาะ มือจับเลยนะครับ วิธีการเจาะมือจับนะครับ อันนี้คือเจาะแบบทะลุนะครับท่านผู้ชมครับ อืม นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่นะครับ ต่อไปเราก็จะมาติด บานพับเลยนะครับ นี่คือการติดบานพับนะครับบานพับมันจะเป็นบานสำเร็จมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะติด อีกด้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับกะให้มันเท่ากันนะครับ นี่นะครับ เออนี่คือการติด บานพับนะครับตัวนี้สามารถกลับด้านได้นะครับสองฝั่งนะครับ เอาพักก่อนวิดีโอครับนี่นะครับ อ่าถอยท่านถอยไปอีกนะครับ ในกรณีที่ เราวัดดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือแล้วตรงนี้คือ คือสกรูนะครับคือ ขันใส่หน้าต่างนะครับ ขันใส่หน้าต่างแล้วก็ตรงนี้ก็ขันใส่หน้าต่างนะครับส่วนตรงนี้ก็ใส่ ลูกบิดนะครับใส่ตรงบิดล็อกแล้วก็มือจับตรงนี้นะครับ ให้ให้เราดูที่บาน บานพับด้านในนะครับว่าเขาเปิดด้านไหนนะครับถ้าเปิดด้านนี้ก็อย่างนี้นะครับ กลับข้างได้นะครับ นี่ นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ